สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวชุดโค้ดสำหรับการเก็บ point เว็บ อ่าที่ที่เอาไว้ อ่า เพิ่มยอดไลค์เพิ่ม Follow เพิ่ม Subscribe นะครับ ก็วันนี้ที่ได้ สั่งการมาคือ อต้องการให้โค้ดเนี่ยมีการเก็บยอดอเก็บ point ในเว็บ เดี๋ยวได้เห็นกัน แล้วก็ มีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันในการ ของของ Facebook สอง ฟังก์ชัน ของ Instagram อีก หนึ่ง ฟังก์ชัน แล้วก็ ทำครบรอบทั้งหมดแล้วให้เบราว์เซอร์ทำการปิดตัวเอง แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ดังนั้นโค้ดจะประกอบด้วยโค้ด ไฟล์ .bat ตัวหนึ่งนะครับ .bat ที่เป็นไฟล์หน้าตาจะผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาในเครื่องผมจะเป็นยังไงแต่ในในเครื่องผมจะเป็นอย่างประมาณนี้นะ .bat นะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีโค้ดที่เกี่ยวข้องกับการ เปิดปิดเบราว์เซอร์อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็สั่งให้ imacro start <coughs> แล้วก็สั่งให้ imacro start นะครับ ก็ หลักการโดยปกติเนี่ยเวลาเราจะสั่งให้ imacro start เราต้องเปิดเบราว์เซอร์ Firefox ขึ้นมา แล้วก็สั่งที่ไปที่ imacro เพื่อให้ imacro ทำงานถูกต้องไหมครับ แต่โค้ดตัวนี้จะจะไม่เหมือนโค้ดตัวอื่นนิดนึงนิดนึงนะฮะ มีความแตกต่างคือ คุณต้องสั่งการผ่าน .bat ตัวนี้ นะครับ ผ่าน .bat ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ อ่าผมจะลองกดนะครับปึ๊บ นะหน้าตา .bat ก็จะเป็นประมาณนี้ นะแล้วเขาเขาก็จะสั่งการให้เบราว์เซอร์เนี่ย เริ่มกระบวนการทำงาน นะครับอ่าผมขอปิดโค้ดนิดหนึ่ง <coughs> ตัวโค้ดเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มาตัวเขาก็จะทำการล็อกอิน นะครับ คือกรณีถ้า หน้าเว็บทำการเด้งเราออกนะ เขาก็จะล็อกอินแล้วก็ทำงานตามฟังก์ชันที่ที่ อ่าคือหนึ่งไปเก็บเหรียญนั่นแหละนะครับ เก็บเหรียญเก็บ สิ่งที่เราต้องทำคือหนึ่งเราต้องล็อกอิน Facebook เอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ Instagram เอาไว้ในเบราว์เซอร์ Firefox ด้วย เพราะให้ระบบของเบราว์เซอร์เนี่ยทำการจดจำ การล็อกอินสถานะการล็อกอินของเราเอาไว้ ถ้าคุณไม่ล็อกอินระบบจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ นะอาจจะมีการ error เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ พอกดตอนนี้คือการติดตาม ติดตามเสร็จปุ๊บเขาจะกลับมาที่หน้า คือตัวตัวเว็บของอะไรซิทลิงก์เนี่ยตัวนี้เขาจะปิดหน้าของเขาเอง นะครับ ปิดหน้าของเขาเองนั้นตัว iMacro จะไม่ได้สั่งการให้เขาปิดหน้า คือเขา iMacro เพียงแค่รอ เดี๋ยวระบบก็จะปิดหน้า pop up หรือหน้าแท็บใหม่ จากการที่ทดสอบภายในเครื่องของผมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ทดสอบยิงยาวประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ก็สามารถทำงานได้ปกติ โดยเครื่องผมแรม แรมรู้สึกว่าจะ สิบสองกิกนะ ซี พี ยู สองกว่านะครับ เป็นเครื่อง พี ซี นะฮะผมไม่ได้ทดสอบเครื่องโน้ตบุ๊กนะ ก็สามารถทำงานได้นะได้ปกตินะครับ แต่ถ้าถ้าแรมคุณน้อยกว่าสี่กิกเนี่ย ผมแนะนำว่า อาจจะต้อง ดูนิดนึง มาดูเรื่อยๆนิดนึงนะครับ นี่คือกระบวนการทำงานของเขานะครับ ก็รอดูกันก่อนนะฮะ ก็ทุกอย่างเดี๋ยวระบบเขาทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้อง อ่า คือถ้าตั้งค่าทั้งแรกเรียบร้อยแล้วการการตั้งค่าการติดตั้งโค้ดเนี่ยสำคัญมากนะครับ อาจะมีขั้นตอนนิดนึง เพราะว่าเป็นอย่างที่บอกคือเป็น iMacro มันไม่ใช่ ระบบ แบบโปรแกรมที่กด install ครั้งเดียวแล้วทุกอย่าง set up ให้หมดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตัว iMacro นี่คือคุณต้องทำการติดตั้งโค้ดนิดนึงเนาะเรียนรู้ในเรื่องการติดตั้งโค้ดนิดนึง โอกาส error มีไหมมี เพราะว่าปัจจัยสำคัญคือ หนึ่ง เรื่อง อของเซิร์ฟเวอร์ของเว็บ ซิซิลิงก์นะ แล้วก็ สอง เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าทำงานกระตุกไหมอะไรเงี้ยถึงถึงแม้ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตสายไฟเบอร์ บางคนบอกว่าผมผมผมไฟเบอร์นะ ผมใยแก้วนะ แต่มันก็ยังมีตัวแปรอื่นอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ นะครับถ้ายิ่งเซิร์ฟเวอร์ทำงานช้า ที่เขาบอกว่าเออถ้าจะกดไลค์หรือกดติดตามเนี่ยกรุณาดูแถบสีฟ้า ซึ่งตรงนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าแถบสีฟ้าอยู่ไหน เข้าใจว่าอยู่ที่หน้าเว็บเขา ซึ่งตรงนี้มันอาจจะขึ้นช้า การประมวลผลจะช้าตามไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าโค้ดเขาทำงานโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเขาจะทำงานเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามี error เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ตัวโค้ดเขาจะหยุดทำงานทันที นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวไอ้ Firefox เนี่ยว่าคุณเดินมาเห็นแถบสีฟ้าที่กรอบสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะ ให้คุณทำการปิดเบราว์เซอร์ Firefox ปิดในส่วนของ ไฟล์ .bat นะฮะ นะปิดส่วนไฟล์ .bat ที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้ ปิดลงเลยแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้วิธีการทำงาน นะครับ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ย แนะนำว่าให้ปล่อยให้เบราว์เซอร์ทำงานโดย alone คือเปิดปล่อยเครื่องไว้เลย อย่าสลับหน้าจอไปทำงานอย่างอื่น ไม่งั้นเขาจะ error ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่า ทุกครั้งที่ทำงานกับ Facebook เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ตัว Facebook เขาจะมีเหมือนกับระบบ แจ้งเตือนแจ้งจับว่า คุณได้ใช้งาน Facebook จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดังนั้นก็ให้คุณเปิดหน้าจอ Facebook แล้วเปิดเครื่องทิ้งไว้เลย อย่าอย่าไปใช้เครื่องทำงานอย่างอื่นนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละที่ที่จะแจ้งไว้ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนของการกดไลค์แล้ว นะฮะ ก็คนไหนที่เคยกดไลค์ไปแล้วเขาจะไม่กดนะครับ อ่า อันนี้เป็นในส่วนของ ระบบ ที่ที่ที่ได้สร้างขึ้นนะครับ เหมือนนั้นส่วนของติดตามถ้ามีการติดตามไปแล้ว ถ้าเขาไม่เห็นปุ่มติดตามเขาก็ไม่กดอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะกดข้ามคนนั้นไปทันที อะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ได้สองเหรียญนะฮะ ก็ ถ้ารู้สึกสมาชิกของเว็บนี้จะมีประมาณ ห้าหมื่น กว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ก็น่าจะได้ เหรียญเยอะอยู่ ในการรันแต่ละครั้ง อันนี้ส่วนของ Instagram Instagram เนี่ยคุณต้องล็อกอินเอาไว้ด้วยนะ ถ้าคุณไม่ล็อกอินเนี่ย ตัวระบบจะไม่เห็นไม่ให้คุณกดไลค์นะครับ อ่า อันนี้เขาก็กดไลค์นะครับ Instagram นะระบบจะรอ เพราะว่าไอตัวเว็บซิงไอซิงไลท์อะไรเนี่ย เออเขาจะปิดแท็บเข้าไปเอง นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้คอยเราขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ผมจะเช็คด้วย เช็คว่ามันสำเร็จไม่สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็จะข้ามคนนั้นไป อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ น่าจะทำให้ได้ point เยอะนะฮะ แล้วก็ไปเอาไปใช้ในส่วนของการเพิ่มยอด เพื่อให้เพื่อให้ดูดีดูหรูขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ครั้งที่สามนะ อ่าเขาจะกดอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเพิ่มยอดไลค์นะ ตัวระบบสามารถเพิ่มได้ฟังก์ชันได้หมดนะครับ แต่ต้องบอกมาว่าจะต้องการเพิ่มฟังก์ชันอะไร ต้องการกดส่วนไหนบ้าง เพื่อจะได้ point เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของการเพิ่มฟังก์ชัน นะ ระบบก็จะรอถ้าเห็นตัวเลขกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยแสดงว่าระบบยังทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ อ่าพอถึงสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ย อ่าระบบก็จะบอกว่ากำลังรอปิดเบราว์เซอร์โค้ดกำลังทำงานอยู่ อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ดูที่ตรงนี้นะฮะเวลาอยู่ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ นาทีกว่าๆแล้วเขาก็จะปิดเบราว์เซอร์ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรอจนกว่าเขาจะปิดเบราว์เซอร์นะ ขอเร่ง speed นิดนึง <coughs> ตัวโค้ดจะนับเวลาถอยหลังนะครับ รอบละ คือตัวโค้ดตัวนี้จะนับเวลาถอยหลังรอบละร้อย สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ วินาที แล้วก็ทำการโหลดไฟล์บางตัวที่เอาไว้อ้างอิงว่า iMacros ทำงานเสร็จแล้ว ขึ้นมาถ้าค่าบอกว่า iMacros ทำงานเสร็จแล้ว เขาจะทำการปิดเบราว์เซอร์ แต่ค่าบอกว่ายัง เขาจะทำการเริ่มนับ สองร้อยหกสิบ วิใหม่ วนอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการพักเบรกในช่วงของเครื่องด้วย นะครับ พอเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นปิดเบราว์เซอร์ปุ๊บเนี่ยจะรออีกประมาณหนึ่งนาที แล้วค่อยเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ นะครับ ดังนั้นโดยระยะเวลาโดยรวมผมเชื่อว่าจะทำให้เครื่องคุณทำงานได้เสถียรขึ้น แล้วก็ ทิ้งระยะเวลาในการกดไลค์กดไลค์ออกไปด้วย เพราะว่าถ้าคุณไปกดถี่เกินไปมันก็มีผลกระทบต่อ ไอ ดี คุณเหมือนกันนะ อันนี้เหลือสาม นะปิดละเป็นไงแล้วก็จะรอประมาณ หกสิบวิอย่างนี้บอก นะครับ แล้วก็เขาจะเริ่มสตาร์ทตัวเองขึ้นมาใหม่ตัวนั้นไอตัวไฟล์ restart Firefox ตัวนี้จะทำการรันตลอดเวลา นะ ที่ผมต้องทำให้เป็นหน้าจอดำๆนี้เพราะว่าคือมันทำให้เป็นระบบแบบเหมือนว่ารันใน background ได้ แต่เวลาคุณปิดเบราว์เซอร์ Firefox ขึ้นลงไปแล้วเนี่ย คุณจะเหมือนกับว่ามันซับซ้อนเกินไปที่ทำให้คุณไปปิดตัวการทำงานของ restart ตัวนี้ ประมาณนั้นแหละ แล้วผมก็ไม่ได้เขียนระบบให้เช็คอะไรขนาดนั้น เอาง่ายๆครับเปิดรันเป็นหน้าจอดำๆอย่างนี้ไว้ทิ้งไว้ ถ้าคุณต้องการปิดการทำงานคุณก็แค่กด close ตัวตัวเนี้ย ตัวตัว status bar ทั้งบนนี่แหละ นะครับ ตัวระบบก็จะหยุดทุกอย่าง ก็ปิด Firefox ปิดระบบ แค่นั้นเองฮะ ก็ผมว่าเป็น common sense ดีสุดแล้วแหละนะในเรื่องของการใช้งานนะครับ เห็นไหมเสร็จแล้วระบบก็จะรันขึ้นมาใหม่ นะเห็นไหมเขานับสองร้อยกว่าวิ เริ่มกระบวนการใหม่ แล้วก็เริ่มกดไลค์ใหม่ เริ่มกด follow เริ่มกดอะไรก็แล้วแต่นะติดตามใหม่ นะ อย่างอย่างที่ผมบอกครับ คือถ้าสมมติว่าระหว่างการทำงานเนี่ย ตัว iMacros จะส่งค่าบางตัวไปให้ตัวไฟล์ .bat นั้นทำรับทราบว่าเขาทำงานเสร็จแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าโค้ดเขาเกิด error กลางคัน มันจะมีกรอบเหลืองๆเกิดขึ้นเนี่ย iMacros จะไม่ได้ส่งค่าไปให้ทาง .bat นะครับในนี้ผมไม่ได้เขียนดักเอาไว้ นะ ไม่ได้เขียนดักเอาไว้ขนาดนั้น ผมถึงบอกว่าให้กลับมาดูเรื่อยๆ ถ้าเขา error เนี่ยคือให้ปิดทุกอย่างเลย browser Firefox ไฟล์ .bat แล้วก็เปิดไฟล์ .bat รันไฟล์ .bat ใหม่ เพื่อให้เขาเริ่มกระบวนการทำงานใหม่ นะครับ อันนั้น ก็อย่างที่บอกคือ อย่าปล่อยเขาทิ้งทิ้งไว้ ยาวๆนะ นานๆกลับมาดูทีก็ได้ เพราะว่า โอกาส error เนี่ยมันมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ของ ซิด ซิดไลท์ นะครับ แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตของเราอะไรเงี้ย มันก็มี จังหวะที่มันขึ้นลงลงบ้างอะไรเงี้ยมันบางทีมันอาจจะทำให้ไอมาโครหา หาค่าบางตัวไม่เจอนะครับ แล้วเขาก็เกิด error นั่นแหละ โดยโดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขึ้นไปผมได้เขียนดักเอาไว้แล้วนะครับ แต่ก็ผมบอกไม่ได้ว่าจะมีอะไรอีก error อีกบ้าง เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ก็เหมือนการเขียนโปรแกรมนะครับ คือการเขียนโปรแกรมที่ที่เราเขียนดัก error เนี่ยมันเขียนดักยากก็เหมือนการเขาเขียนเหมือนที่เขาเขาเขากล่าวไว้ว่า การขโมยกันยากประมาณนั้นแหละฮะต่อให้เรากันยังไงก็กันไม่ได้อะไรประมาณนั้นแหละ โอกาสที่จะเกิด error หรือเกิดมีการผิดพลาดอะไรมันก็มีนะครับ มันก็มีอยู่แล้วนะนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ต้องต้องต้องยอมรับทำใจนิดนึงเนาะแต่โดยทั่วไปผมผมให้เขียนเขียนให้เขารออยู่แล้วว่า process ไหนที่ยังทำงานไม่เสร็จก็ให้เขารอตลอด อย่างเมื่อสักครู่นี้ process ของกับเว็บซิสไลท์อะไรเงี้ยยังทำงานไม่เสร็จก็ก็ให้เขารอจนกว่าเขาจะทำงานเสร็จ พอทำงานเสร็จปุ๊บเขาให้กระบวนการทำงานเริ่มต่อไปอะไรเงี้ยก็เป็นคือไม่ได้ใช้ระบบ iMacro ที่บอกว่า wait second รอกี่วิกี่วิซึ่งบางทีไอการรอแบบนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ทำให้ คือเราคาดการณ์ไม่ได้ว่า wait second ตามที่เรารอไว้มันจะมันจะถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีส่วนหนึ่งที่บอกว่ารอแถบสีฟ้าเนี่ยผม wait second จริงๆ ก็ประมาณ แปด วิมั้งอ่าแปดวิ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับให้แถบสีฟ้าที่อยู่หน้าเว็บซิตลิงก์เออซิตไลท์แสดงมาปรากฏขึ้นมานะครับ เพียงพออยู่ เท่าที่ผมคำนวณดูนะนะครับ นี่ผมใช้ สาม บี บี นะครับ เน็ตพื้นฐานเลย รุ่นเวอร์ชันต่ำสุดนะครับ ก็สามารถทำงานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกด stop นิดนึงนะ เราไปดูการติดตั้งกัน ขั้นตอนการติดตั้งนะครับอ่าอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับท่านใดที่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ iMacro ไปไว้ที่อื่นนะ ผมอาจจะต้องอให้เอากลับมาไว้ที่ที่เดิม ที่เดิมคือเวลาเราติดตั้ง iMacro iMacro ก็จะ default ค่าไว้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจมันจะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ป้องกันเอาไว้นะครับ แต่ป้องกันเอาไว้ ก็ ตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ด หน้าตาจะโฟลเดอร์จะเป็นอย่างนี้ syslite dot org นะครับ คุณจะได้ไปไฟล์ start me dot js นะครับ ส่วนตัว dev จริงๆผมจะไว้ที่ผมนะครับ เอาไว้ป้องเอาไว้แบบแก้บั๊กแก้อะไร start me เนี่ยให้คุณก็ให้คุณกดไฟล์นี้คลิกขวานะ edit macro ไฟล์ทั้งหมดโค้ดทั้งหมดจะอยู่ในบรรทัดเดียวนะครับ ผมได้รวมไว้บรรทัดเดียว เพราะว่าเป็นจะเป็นในเรื่องของกระบวนการความเร็วในการทำงานนั่นเองของของ iMacro นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องมาใส่ ไอ ดี ของเว็บ อ่า Syslite นะครับ ตรงนี้และ password ตรงนี้ เพราะว่ามีโอกาสที่เว็บ Syslite จะเหมือนกับจะเด้งคุณออกจากระบบอะไรเงี้ย แล้ว iMacro ด้วยคำที่ว่าเขาทำงานอัตโนมัติจำเป็นที่จะต้องให้เขาล็อกอินอัตโนมัติด้วย ถ้ากรณีถ้าเขาตรวจสอบเจอว่าคุณไม่ได้ล็อกอินนะครับ อันนี้ แจ้งไว้ก่อนนะ โอเค ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ผมบอกตรงนี้นิดนึงว่ามันจะอ่ามันจะหลายขั้นตอนนิดนึง เมื่อกี้ผมบอกขั้นตอนในส่วนของการ เปลี่ยน ไอ ดี Password แล้วนะ ไปในเข้าไปในไฟล์นั่นแหละนะครับ มันจะ manual นิดนึง ส่วนของขั้นตอนการติดตั้ง พอคุณดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive มาแล้ว คุณจะได้ไฟล์ zip มาหนึ่งไฟล์ ให้คุณ extract ออกมาเลย extract here ก็ได้นะครับ extract มาแล้วคุณจะได้ไฟล์ที่เป็นชื่อโฟลเดอร์ เป็นโฟลเดอร์ และเป็นชื่อไฟล์เหมือนกับไฟล์ zip นี่แหละ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไป คุณ ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมขอย้ายมานิดนึง อ่า เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา เมื่อกี้ผมไปที่ เปิดโฟลเดอร์อะไรก็ได้นะฮะ อ่า เอาง่ายดีกว่า เปิดโฟลเดอร์อะไรก็ได้ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง iMacro ไปที่โฟลเดอร์ iMacro ที่อยู่ภายในเครื่องคุณ อ่า ไปที่โฟลเดอร์นั้น เอาผมของผมอาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าผมทำทำหลายกรณีนะฮะ จริงๆแล้วคุณจะมีแค่โฟลเดอร์ Data Source โฟลเดอร์ Macro โฟลเดอร์ Download นะ มีสามโฟลเดอร์ และโฟลเดอร์ที่ทำการบีบอัดไฟล์ไปเนี่ย จะมีสองโฟลเดอร์หลักๆนะครับ เอาโฟลเดอร์ Data Source ก่อน ดับเบิลคลิกเปิดที่โฟลเดอร์ Data Source ในโฟลเดอร์ที่ทำการบีบอัดไว้และไอแตก zip มา เปิดโฟลเดอร์ Data Source ที่อยู่ในเครื่องคุณ อ่า พูดงี้ดีกว่า ทั้งสามไฟล์เนี่ย จะเป็นไฟล์ไฟล์ที่เป็นตัวอ้างอิงของระบบนะครับ ไปที่ name พี ซี ก่อน <coughs> นะ name พี ซี เนี่ยให้คลิกขวา edit คุณจะพบว่ามีเหมือนกับเป็น path ตำแหน่งอะไรภายในเครื่องนี่แหละนะครับ ให้คุณสนใจแค่ตำแหน่งนี้ อัญประกาศคู่แรกเนี่ย สนใจแค่นี้นะครับ จากนั้นไปที่เบราว์เซอร์ Firefox นะ Setting คุณจะพบว่า path ไปไปที่แท็บ path นะ ตรงไหนก็ได้ภายในสามช่องนี้นะ ให้ลากไปเลย จนถึงคำว่า imacro ลงท้ายด้วย s นะ ไม่เอา backslash นะครับ ไม่เอา backslash แล้วคลิกขวา copy มาเลย จากนั้น ภายในอัญประกาศคู่เนี่ย ตรงนี้นะฮะ ตัวแรกเลย แล้วก็ให้คุณวางสิ่งที่คุณคัดลอกมาทับลงไป แล้วกดเซฟไปเลยนะครับ กดเซฟไปเลย ในที่นี้ผมไม่ขอกดเซฟแล้วกันนะครับ จากนั้นกดปิดไฟล์ไปนะครับ อ่า กลับไปที่โฟลเดอร์ที่คุณแก้ไขงานเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ทั้ง สาม ไฟล์ให้คุณคลิกขวา Copy แล้วเอามาไว้ในโฟลเดอร์ Data Source ที่อยู่ภายในเครื่องคุณนะ คลิกขวา paste ลงไปเลย คลิกขวาบริเวณว่างๆนะ ด้านขวา เห็นไหมอย่าไปคลิกขวาที่โฟลเดอร์หรือไฟล์บางอย่างนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปอยู่ในโฟลเดอร์มันจะยุ่งนะครับ มันจะอะไรเขาจะหาไม่เจอนะบริเวณว่างๆด้านขวาเนี่ยขยายขยายโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้ จะมีโซนขาวเงี้ย คลิกขวา paste ลงไปเลย พอ paste ลงไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะพบว่ามีโฟลมีไฟล์ restart firefox bat นะของคุณไม่รู้จะโชว์นามสกุลหรือเปล่า แต่ที่แง่มันชื่อว่า restart firefox ตัวนี้แสดงขึ้นมานะครับอ้อไฟล์นี้รันได้เฉพาะ พี ซี นะครับเครื่อง Mac รันไม่ได้ ให้คุณคลิกขวาที่ไฟล์ restart firefox จากนั้นไปที่เมนู send to แล้วก็ desktop create shortcut คลิกไปเลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ในส่วนของ shortcut จะมาอยู่ที่หน้า desktop ซึ่งก็อำนวยความสะดวกให้คุณเวลารันรันโค้ดนั่นแหละนะครับก็ง่ายๆแค่นั้นแค่นั้นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไป ให้คุณย้อนกลับไปโฟลเดอร์ก่อนหน้านิดนึง เมื่อกี้เราทำงานที่โฟลเดอร์ Data Source ถูกต้องไหม ต่อไปโฟลเดอร์ Macro นะครับโฟลเดอร์ Macro ก็จะมีในส่วนของไฟล์โฟลเดอร์ที่แตก zip มาที่มี syslite underscore org ให้คุณคลิกขวา copy แล้วก็เอามาไว้ในโฟลเดอร์ macro ที่อยู่ภายในเครื่องคุณตรงนี้นะครับ แล้วก็กด paste ลงไปเลย เพียงเท่านี้เองครับ เท่านี้เอง แล้วก็กลับไปที่ browser Firefox กด refresh macro list หนึ่งครั้ง คุณจะพบว่า syslite เนี่ยมาอยู่ใน list รายการตรงนี้แหละนะ ก็นี่คือกระบวนการติดตั้งของเขานะครับ จากนั้นก็วิธีการต่อมาคือ ไม่ต้องจริงๆจะกดรันโค้ดตรงนี้ก็ได้ แต่มันจะรันแค่รอบเดียว มันจะไม่ไม่รันอัตโนมัติ เหมือนกับเขาเขาจะไม่ได้บอก คือ iMacro จะไม่สามารถไปสั่งการให้ .bat ทำงานได้ มองอย่างนี้ดีกว่า แต่ .bat สามารถสั่งการให้ Firefox และ iMacro ทำงานได้นะครับ ถ้าคุณรันไฟล์จาก Start Me ตรงนี้นะครับ iMacro จะทำงานทำการกดไลค์กด Follow แล้วกดไลค์ Instagram แล้วหยุดการทำงานไปเลย เขาจะไม่ทำงานต่อนะ ดังนั้นวิธีการของคุณคือให้ไปที่ไฟล์ .bat ที่คุณสร้าง shortcut ไว้ที่ Desktop เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมแสดงวิธีการทำงานก็คือคุณก็ดับเบิลคลิกที่ที่เหลือระบบเขาจะจัดการของเขาเองนะ เท่านี้เองครับกระบวนการทำงาน ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ ฝากติดตามแล้วก็ อยากได้เพิ่มส่วนไหนก็ทักทายเข้ามานะครับผมเอานะครับ โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมได้อัปเกรดโค้ดในส่วนของ .bat ให้ใหม่นะครับ เป็น เขาเรียกอะไรคือผมผมเดาว่า ผู้ใช้งานจะต้อง ไม่ได้เฝ้าเครื่อง หรือเปิดเปิดเครื่องทิ้งไว้เลยอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่ออย่างที่ผมบอกถ้าสมมติว่าโค้ด iMacro เกิด error เนี่ย โดย อันก่อนหน้านี้ เขาจะหยุดการทำงานไปทันที นะครับหยุดการทำงานไปทันที แต่ทีนี้ เวอร์ชันไอ้ก็แรกโค้ดที่ผมอัปเกรดให้ใหม่เนี่ยผมเพิ่มให้ให้นิดนึง ในส่วนของโค้ด .bat นะครับก็คือ เมื่ออ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวขอ stop ก่อนนะครับ อย่างนี้ฮะ ขั้นตอนคือสังเกตนะฮะ time step in หนึ่งเอ่อ time step หนึ่ง in สี่ หนึ่งในสี่ เขาบอกว่า if this number count to four นะครับ the entire process is restarted automatically คือ เอาง่ายๆว่า time วินาทีเนี่ยทั้งหมด สองร้อยหกสิบ วิ ถ้า iMacro ทำงานเสร็จ iMacro จะส่งค่าบางอย่างมาให้ไอตัวไฟล์ .bat นี้รับรู้ ว่าเขาทำงานเสร็จแล้วนะ ถ้า สองร้อยหกสิบ วินาทีนับถอยหลังแล้ว เขามีการรับรู้ว่าไฟล์ iMacro ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการ restart ตัวเองโดยอัตโนมัติ นึกภาพออกไหม โดยที่เราไม่ต้อง อ่าโดยที่ process ทุกอย่างก็จะเป็นตามปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิด error เรื่องด้วยสาเหตุอะไรๆก็ตามเราไม่รู้หรอก นะในใน iMacro เนี่ย แล้ว iMacro เขาไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนได้ เพราะเขายังไม่ถึงขั้นตอนการแจ้งเตือนว่า เอ้ย iMacro ทำงานเสร็จแล้วนะ คุณสามารถ restart Firefox ได้เลยอะไรเงี้ย เขาไม่สามารถทำตรงนั้นได้ ไอตัว .bat เนี่ย จะนับทำการนับ สองร้อยหกสิบ วิเนี่ยจำนวน สี่ รอบ เมื่อถึง สี่ รอบแล้ว เขาเรียกอะไร ตัว iMacro ยังไม่ทำการส่งข้อมูลว่าเขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ตัว .bat เนี่ยจะทำการ restart เองโดยอัตโนมัติ โดยที่ iMacro ทำงานเสร็จไม่เสร็จก็ตาม เขาจะปิด Firefox แล้วก็เริ่มกระบวนการทำงานใหม่ คือมันมันจะมีจังหวะที่เน็ตเรา down หรือเซิร์ฟเวอร์ทำงานช้า หรือ process บางอย่างผิดพลาดทำให้ iMacro ทำงานผิดพลาดอะไรประมาณนั้น ซึ่ง หนึ่งหนึ่งในสี่ก็เหมือนกับเอาสองร้อยหกสิบวิคูณไปสี่ ก็จะเท่าเท่าไหร่ล่ะ สองร้อยหกสิบวิใช่ไหม คูณสี่ก็ทั้งหมด อ่ะ สองร้อยหกสิบอ่าคูณสี่นะครับ ก็ประมาณพันพันกว่าวิ นะ ซึ่งก็เป็นผลดีที่ว่า สมมติว่าคุณทิ้งเครื่องไว้ นะครับ ถ้าคุณทิ้งเครื่องไว้อย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็มั่นใจได้ว่า อ๋อ ยังไงยังไงเครื่องก็ทำงานได้เอง โดยที่คุณไม่ต้องกังวล ถึงแม้ว่าจะทิ้งเครื่องไว้ เดี๋ยวระบบก็จะ ทำการ restart auto ของเขาเอง ประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่มไปให้นิดนึงนะครับ โอเคครับผม